เพาะคนที่ชอบทานข้าวเหนียวเนี่ยตัวอ้วนเลยนะครับคุณผู้ชม วันนี้เราจึงมีข้อแนะนำมาฝากสำหรับคนที่กลัวอ้วน และกลัวเป็นโรคเบาหวาน โดยคุณควรจะบริโภคข้าวเหนียวเพียงมือละ1กำปั้นมือนะครับ1วันก็ตกราวๆ3กำปั้นมือนั่นเอง นอกนั้นก็เน้นที่ผักผลไม้และเนื้อสัตว์เพื่อเป็นพลังงานทดแทนยังไงล่ะครับแต่จะให้ดูแลควบคุมเรื่องอาหารการกินอย่างเดียวก็คงจะไม่ได้ต้องไม่ลืมที่จะทำให้สุขภาพใจและสุขภาพกายดีไปด้วยนะครับ อย่างที่รพสตอรพิมเขาก็พาชาวบ้านออกกำลังกายกันในท่าต่างๆแบบนี้ นี่ท่าซักผ้า นี่ก็ท่าบิดผ้าและนี่ครับท่าตากผ้าครับ และนี่ครับทีเด็ดท่าหว่านข้าวครับ ท่าดำนา และท่าเกี่ยวข้าวครับคุณผู้ชม ดูสิครับคุณวุฒิพิธีกรของเราก็เอากับเขาด้วยสงสัยอยู่ที่บ้านถูกใช้ซักผ้าบ่อยแน่ครับคุณวุฒิ
ป้าแข็งแรงหน่อยสิคะแหมออกกำลังกายต้องแข็งแรงนะคะค่ะ
แล้วท่าเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงบ้างครับ ต้องเจาะไปทีละท่าเลยท่าแรกคือถอดเสื้อก่อน
ค่ะ ค่ะถอดเสื้อ
มันได้ตรงไหนฮะ
ได้แขนของเรานี่คะกับขาเนี่ย
ได้แขน กับขา
ค่ะท่าต่อไปก็คือท่าตักน้ำของเรา
ตักน้ำใส่กระมัง
ค่ะ
นี่อันนี้ได้อะไรครับท่านี้
ค่ะได้ทุกส่วนเลยค่ะแล้วเราก็ต้องซักผ้า
เสร็จแล้ว โอ้โหอันนี้ต้องมีแบบ
ค่ะ เอวได้ทุกส่วนใช่ไหมแขนขาเอวใช่ไหมคะแล้วก็ปิดค่ะ
ปึ๊บ บิดอันนี้เป็นข้อมือได้ข้อมือ
เราต้อง ใช่ใช่อย่างเงี้ยค่ะได้เอวด้วยเอวยัก
นะฮะแล้วเอวต้องเอียงด้วยเหรอ ยังไงเนี่ย
ยัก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 
ยักไม่ถูกเลย
ยัก
แล้วก็สะบัด
เราได้วงแขนด้วยใช่ไหมคะค่ะ
วงแขนกล้ามเป็นมัดมัด
เป็นมัดมัด
อ่ะ
ต่อไปแล้วเราก็จะตากผ้าสลับ
อันนี้สะบัด ปึ๊บ ขย่งหน่อยไหม
เราก็จะได้
ขย่งหน่อยนะครับ
ยืดค่ะ
อ๋อได้ตรงน่องนี้อีกต่างหากโอ้โหแต่ละท่าเนี่ย
ค่ะ แขนด้วยใช่ไหมคะโคเอวค่ะ
นี่แหละชอบสุดเลยนี้ นี่
ค่ะ
นี่ นี่
ค่ะ
นี่
แล้วเราก็จะแขนใช่ไหม
จะ ดูซิว่าคนแถวนี้จะมีไอเดียบ้างหรือเปล่าอ้าวคุณป้า สวัสดีครับคิดออกไหมครับคุณป้าถ้าเกิดว่าจะใช้ท่ากิจวัตรประจำวันของเราเนี่ยมาคิดเป็นท่าออกกำลังกายถ้าเป็นอย่างอื่นบ้างซื้อกับข้าว มาเป็นท่าออกกำลังกายได้ไหมป้า
ซื้อกับเขาตก
ได้ปั่นจักรยานไปก่อนอื่นปั่นจักรยานออกจากบ้านไปก่อน พอจอดคลิก หนึ่งทำพร้อมกันสองสามสี่สามสี่อยากจะบอกคุณผู้ชมที่ดูทางบ้านมั้งฮะคนที่วัยเดียวกับเราว่าการออกกำลังกายเนี่ยทำแล้วดียังไง
ออกกำลังกายดี สุขภาพร่างกายแข็งแรงดี30-40 ปียายไม่เคยไปหาหมอสักทีเลย
โอ้นี่เป็นอีกหนึ่งคนนะที่สุขภาพดีนะครับเยี่ยมแค่ไหนยอดไหม
ดี
ดี
ฉันจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเธอ ฉันจะรักตัวเองเพื่อรักเพื่อเรา
เข้าสู่ช่วงที่ 2 ของอโรคาเรียลิตี้สุขภาพดีทุกตำบลนะครับ ช่วงนี้เนี่ยผมกับ เจ้าหน้าที่ของรพสตอรพิมนะครับจะต้องออกไปทำภารกิจนั่นก็คือเยี่ยมเยียนคนป่วยนะครับตามบ้านนะฮะเพื่อให้ความช่วยเหลือนั่นเองนะครับซึ่งระหว่างการเดินทางเนี่ยอาจจะมีอุปสรรคนะฮะเราก็เลยต้องมีนี่ครับอุปกรณ์ในการช่วยป้องกันตัวนั่นเองนะฮะเวลาถ้าเกิดว่าเจอสิงสาราสัตว์ใช่ไหมครับ
ค่ะ อันนี้เรียกว่าไม้กันหมา
อ่ะ จริงเหรอฮะนี่
ไม้ three in one ไม่ใช่
ผมคิดเอาเองนะครับ3 in 1 3 in 1 เป็นยังไงครับ
ค่ะไม้ three in
ที่เขาเรียกว่า